Nicky FIFA Point and Coin จำหน่ายฟีฟ่าพอยท์และฟีฟ่าคอยน์ ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ
แพ็คละสามหมื่นนะผม เดี๋ยวเราไปดูก่อน ขอดูอีกทีนึง มีตัวอะไรน่าสนใจมั่ง อ่า ฟาดังเก้น ราคาเหลือเท่าไหร่แล้ว สองแสนกว่า คาวาคาว สองแสน หมดแล้ว ตัวที่แพง ที่เหลือก็ไม่แพงแล้ว <laughs> มีแค่สองตัวครับผมที่ได้ลุ้น มันก็ไปลุ้นพวกโรนัลโดเมสซี่เอาละกัน โอเคมามา แพ็คสามหมื่นนะผม แพ็คสามหมื่น แพ็คแรกครับผม หกโกหก rare หก silver หก rare แพ็คแรกก็ walk out แน่นอนเหมือนเมื่อวาน เหมือนเมื่อวานแน่นอน ขอประเดิมสวยๆ แพ็คแรกจัดมา จัดมาลูก จัดมา walk out walk out walk out เฮ้ย โอ้โห สเปนถูกทุกตัว ตัวสเปนถูกทุกตัวครับ ซี เอ็ม Iniesta ก็ยังดีวะ ถือว่าได้ทุนคืนเนาะ ถือว่าได้ทุนคืน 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 จากสามหมื่นที่เปิดไป เอ็มเรชัน ขายได้เท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ น่าจะได้สักสองหมื่นนะ นี่ไงพี่ต้นบอกว่าได้ครับ โอ้ย โอ้ย ได้กำไรอยู่ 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 แพ็คนี้ได้กำไรอยู่ เปิดต่อเลยแพ็คที่สอง เราจะไปแบบยาวๆเลยครับผม เราจะไปแบบยาวๆ แพ็คที่สองครับผม จัดไป ไม่ walk out สีฟ้า โอ้โห ฟ้าเงินเย็ดแม่เอ้ย ฟ้าทองก็ไม่ได้ เมียเต้ เมียเต้ สิบห้าเลยครับ เหลือ เหลือเงินไว้ให้เขาซื้อว่าคาบาเขาให้กูเล่นบ้างไอ้สัตว์ อาเซนโจซ้ำ แต่อาเซนโจขายได้ครับผม ขายเลย ขายเลย ซ้ำ มา มา แพ็คที่สาม แพ็คที่สาม จัดไป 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 ขอให้ได้เมเทน เออ inform นี่หว่า เอาแล้วมึงฟ้าทองตัวอะไร ใครวะ วอร์เมอร์ ลีก ลีกเบลเยียม ลีกเบลเยียม ขายได้ถึงสองหมื่นไหมเนี่ย ก็ยังดี สองหมื่นก็ยังดี ยังดีครับผม สองหมื่นก็ยังดี ไม่เร็ว ไม่เร็ว สองหมื่นก็ยังดี สองหมื่นก็ถือว่าได้ เนี่ย แล้วรวมตัวอื่นๆก็ถือว่าได้ ได้ทุนคืนไงในแพ็ค แพ็คที่สี่ครับผม แพ็คที่สี่ จัดยาวๆเลย จัดยาวๆเลย ใครไม่อยู่เสียดาย สีเงินว่ะ ไอ้เหี้ย ซิงลงสีเงินนี่แหละ คันบาสเกตแพ็คนี้ไม่เลวนะแพ็คนี้ไม่เลวนะ แพ็คที่ห้าครับผม โอ้โห TOTS ผมนึกว่าพวกโดเมสซี่จะมาโคตรงงเลยอีกสองอาทิตย์ครับผมพวกโดเมสซี่มันจะไล่ไล่ไล่แบ่งเป็นลีกเป็นลีกไปแบ่งเป็นลีกเป็นลีกไป แจ่มแมวแจ่มแมว อ่าแพ็คที่หกต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยแพ็คนี้โอเคอยู่แพ็คนี้แม่งโอเคอยู่ walkout หน่อยดีเฮีย ฟ้าเงินอีกแล้ว วาสินชื่อสไทยเลย มาเนียนคลาย walkout หน่อยเว้ย walkout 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 ครับผม walkout อ่าแพ็คที่เจ็ดครับผม มาแล้ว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  ธงประเทศอะไรวะโคลอมเบียฮาเมสแตดครับผม โอเคสามหมื่นแพงกว่าสามหมื่นอยู่แล้ว ฮาเมสแตดนี่น่าจะมีห้าหกหมื่นนะ ฮาเมสแตดนี่น่าจะมีห้าหกหมื่นนะไหนดูราคาก่อน โอ้โหเฮียสี่หมื่นก็ยังดีวะก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดีก็ยังดี บ่นได้กันนะ อ่าพวกตัวสามขายทิ้งเลย แพ็คที่แปดครับผม walkout หน่อย walkout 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 ไม่ walkout วะ โอ้โห โมราต้าวะ เอ๊ะ อืมโอ้ยนี่เชลซีใครวะเนี่ยพาซิลิช มอนเรียลบากาลีสังยาโอเคเก็บให้หมด แพ็คที่เก้าครับผม จัดไป ซิลิคู อืมเก็บ แพ็คสุดท้ายครับผมแพ็คสุดท้ายแพ็คสุดท้ายเดี๋ยวลาไปด้วยแพ็คสุดท้ายกันใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยใครยังไม่กดถูกใจแฟนเพจรบกวนกดถูกใจแฟนเพจด้วยแล้วก็อย่าลืมกด follow ช่อง Twitch ของผมนะครับอย่าลืมกด follow ช่อง Twitch ของผมด้วยแล้วก็ ต้องขอบคุณเลยหลักๆเลยครับผมพี่ต้นนิรันดร์ครับผมให้ ไอ ดี มาเล่นแถมยังให้เปิดแพ็คอีกขอบคุณมากขอบคุณพี่ต้นมากครับผมขอบคุณพี่ต้นมากโอเคเดี๋ยวเราทิ้งไปด้วยแพ็คสุดท้ายผมแล้วเดี๋ยวผมไปแล้วเดี๋ยวไปรอดูบอลกันเดี๋ยวไปรอดูบอลกัน โอเคแพ็คสุดท้ายต้องมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง จัดไป ต้องมาแล้ว ไม่ walkout ฟ้าทอง เชสนี่ไอสัตว์หนักเลย หนักเลย โอเคครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูที่อยู่ด้วยกันจนจบเลยนะขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าน่าจะมีพรีเมียร์ลีก Team of the Season แล้วเดี๋ยวจะขอพี่ต้นเดี๋ยวจะขอความกรุณาจากพี่ต้นอีกผมก็แลกผมก็แลกกับการที่ผมเล่นฟุตแชมป์ให้เขาไงแต่ว่าก็ถือว่าต้องขอบคุณมากครับผมที่ใจดีให้ยืมทีมดีๆเล่นแล้วก็ให้เปิดแพ็คอีก ขอบคุณพี่ต้นอีกทีหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูด้วยกันจนจบด้วยครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ